วันนี้พาทุกท่านมาดูมะม่วงครับ ต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ปลูกไว้ในบ้านครับ ใน บ้านในรั้วบ้านกำลัง ออกดอก นี่ครับ นี่ดอกเขา ไม่รู้ว่าจะติด ลูกหรือเปล่าครับ นี่ครับ ต้นเขา เอากิ่งตอน ซื้อกิ่งตอนมาปลูกครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ นี่มีช่อดอก โอ้โห กำลังออกช่อดอก ดอกกำลัง ออกเลยครับ วันนี้อากาศดี ข้างบน นี่ ก็ตัดแต่งกิ่ง พอมันอยู่หลังคาบ้านครับ ใกล้หลังคาบ้าน ต้นมะม่วง คงได้กินลูกครับ ซื้อลูกกิน อันนี้เอาต้นมาปลูกด้วย ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ คลิปนี้ช่องเสือน้อยมังกรน้อยก็พาทุกท่านมา ชมต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ